ผลชิดแช่อิ่มโอ้เอมใจ หอมชื่นกลืนหวานในอกชู้ รื่นรื่นรสรมย์ใดฤๅดุจนี้แม หวานเลิศเหลือรู้รู้แต่เนื้อนงพาล ผลชิดแช่อิ่มอบหอมตลบล้ำเหลือหวาน รสไหนไม่เปรียบปานหวานเหลือแล้วแก้วกลอยใจ ตาลเฉาะเหมาะใจจริงรสเย็นยิ่งยิ่งเย็นใจ คิดความยามพิสมัยหมายเหมือนจริงยิ่งอยากเห็น ผลจากเจ้าลอยแก้วบอกความแล้วจากจำเป็น จากช้ำน้ำตากระเด็นเป็นทุกท่าหน้านวลแตง หมากปรางนางปอกแล้วใส่โถแก้วแพร้วพรายแสง ยามชื้นรื่นโรยแรงปรางอิ่มอาบซาบนาสา หวนห่วงม่วงหมอนทองอีกอกร่องรสโอชา คิดความยามนิทราอุราแนบแอบอกออน ลิ้นจี่มีครุ่นครุ่นเรียกส้มฉุนใช้นามกร หวนถวิลลิ้นลมงอนชะอ้อนถ้อยร้อยกระบวน พลับจีบจักด้วยมีดทำประณีตน้ำตาลกวน ยลยิ่งพลำยับยับพัน น้อยหน่านำเมล็ดออก ปล้อนเปลือกปอกเป็นอัศจรรย์ มือใครไหนจักทันเทียบเทียมที่ฝีมือนาง ผลเกดพิเศษสดโอชารสล้ำเลิศปาง คำนึงถึงเอวบางสางเกศเส้นขนเม่นสอย ทับทิมพริ้มตาตรูใส่จานดูดุจเม็ดพลอย สุกแสงแดงจักย้อย อย่างแหวนก้อยแก้วตาชาย ทุเรียนเจียนตองปู เนื้อดีดูเหลือเรืองพราย เหมือนสีฉวีกายสายสวาทพี่ที่คู่คิด ลางสาดแสวงเนื้อหอมผลงอมงอมรสหวานสนิท กลืนพางทางเพ่งพิศคิดยามศาสตร์ยาตรามา ผลเงาะไม่งามแงะ มะหล่อนเมล็ดและเหลือปัญญา หวนเห็นเช่นรจนา จ๋าเจ้าเงาะเพราะเห็นงาม สละสำแลงผลคิดลำต้นแน่นหนาหนาม ถ้าทิ่มปิ้มปืนกามนามสละมะละเมตตา